มันแค่1 นาที 18 วิ ได้น้ำขวดเดียวแข่งเพื่ออะไรวะ โอ้ยปวดขา เสียงอะไรแถวนี้ ใครมา เอ้ารถเราอยู่นี่ด้วย ทำอะไรอีกดีเนี่ย ขอปิด ultra run ก่อนนะ โอเคครับ ultra run จริงๆมี ultra jump นะ มันไม่ได้กระโดดอย่างเดียวแม่งบินเลย
I need to find some TSLC.
โอเค สักหน่อย สักหน่อย นี่เราไปหาเรื่องครับ สิทธิ์บัวขาว พิสูจน์ให้ดูว่าเราสิทธิ์บัวขาว ผมมี mod อีก mod นึง mod ปืนเชือก จึ๊บ ข้าคือสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน ไต่ตึกได้ อุ้ย เอ้า เวแล้วไงสไปเดอร์แมน ขายหน้า อ้วถ้าเป็นคนปกติก็ตายไปนานแล้ว นะ ผมจะ เอามานี้ดีกว่า The Flash The Flash นะครับ เดี๋ยวเล่นอีกนิดนึงก็จะปิดคลิปแล้วแหละ สวมชุดดีปะ สวมชุดแล้วกัน ลงมาชุดไว้แล้ว The Flash นี่ชุดในซีรีส์นะ พรุ่งนี้มันเช้าอ่ะแม่งเอ้ย ช้าจริง โอ้ยแหลกแหลกแหลก มันแหลกเพราะว่าผมวิ่งแล้วผมกดไอ้นั่นไง มันไม่ได้นะ เวละ บั๊กจนได้ เอาแล้วไง ทำไงดีวะ แก้บั๊กบั๊กบั๊กขอแก้ได้เถอะ โอเคได้ได้เดี๋ยว ครับลองดู รถคันนี้ทำให้เราบั๊ก ไปลงที่รถซะงั้น เฮ้ย นี่ The Flash เป็นฮีโร่หรือเป็นอะไรวะ เดี๋ยวเป็นฮีโร่ เนี่ยเรามากวาดทางไง มันรกบ้านรกเมืองนะ รถใหญ่ๆเนี่ยต้องทำลาย ไม่ใช่ละ โอเคไป กระโดดข้ามโลก นี่คือท่า ผมตั้งชื่อว่ากระโดดข้ามทวีปนะครับ ดูชื่อ ก <laughs> ระโดดข้ามทวีป อ๋อ เป็นโทไรติ้งดีกว่า ปึ๊บ แม่งเท่ว่ะ มอนเนี้ย ปลาหัวพ่อง เราเล่นนะครับ ไม่พูดคำหยาบมากครับผม เป็นเหมือนปลา ปืนเหมือนปืนอ่ะ เนี่ยดูดิ เท่มาก ผมต้องหาอะไรมาไฟแล้ว มันไม่มีใครสู้เราได้ครับในเมืองนี้เราต้องหา เดี๋ยวฮักมาสู้ครับ Create Hulk Enemy เลยครับ Hulk Enemy นะ Hulk Enemy เอาเลือดสัก 5,000 5,000 ก็ได้ Create มาเลย ไหนอยู่ไหน จะจัดการต้องใช้ super punch ครับ กระโดดข้ามทวีปเจอกับกระโดดข้ามโลก มหาบรรลัยตัวเขียว ล้อเล่น เอ้าเกินในแผนที่ยังเป็นสีเขียวเลย โอ้วิ่งเร็วจัด เนี่ยวิ่งระดับ1ระดับ2ก็เร็วระดับ3นี่เร็วเร็วจนแมปหายครับตอนนั้นอ่ะผมวิ่งวิ่งวิ่งอยู่นะแมปหายไปเลย แมปโหลดไม่ทัน อยู่ไหนวะเฮ้ย ไหนไหน โอ้โหไหนวะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหนักกล้ามไม่ได้ลง skin ฮักไว้ไง ช้าจังเลยว่ะ ต่อยอุ้ย อุ้ยอุ้ยบ้าคลั่งโอ้ยโอ้ยดูมันดิ โคตรบ้าคลั่งอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่จบ สงครามระหว่างโคตรเทพปะทะโคตรเทพ โคตรบ้าปะทะโคตรบ้า จะเอาอะไรครับ ทอร์นาโดแดนหรอ เอาไงครับระหว่างความเร็วปะทะแรงนะครับ เร็วโคตรปะทะแรงโคตรนะ อ๋อมันยิงเราด้วยเหรอ ยิงทำไมเนี่ยฮะ อุตส่าห์มาช่วยเมืองนะ ทำไรครับทำไร ลุกขึ้นมา อุ้ย แล้วก็บาดเจ็บหนักเหมือนกันนะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่บนท้องฟ้ามันเนี่ย โอ๊ย ท่านั้นไงของมันอะกระโดดลงมาแล้วต่อยพื้นนะผม พระหวัดดีเพื่อนโอ๊ย โอ้เขาแม่งเอ้ย เลือดเราลดด้วยครับเห็นปะเห็นปะโอ๊ยใจเย็นดิ เอา ก็ผมแพ้แน่เลยว่ะ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวว่าแม่งเออท่านั้นแม่งโหดว่ะ เออ บินหนีอะแม่ง โอ้เดอะแฟตลงมา <laughs> จะตาย ครับเดอะแฟตจะชนะ ฮักหรือเปล่า มันชอบกระโดดว่ะเกลียดจริงๆว่ะ จะกระโดดอะไรนักหนาเนี่ยฮะไม่ปวดขาบ้างเลยเหรอ อยู่ไหนฮะอยู่ไหน คุณอยู่ไหนจะต่อยคุณวุฒที่เดิมเลยที่นี้ดีกว่าที่เราโดนหนักๆอ่ะ มันอยู่ไหนล่ะ แผนที่บอกว่าอยู่นู่น เดี๋ยวปะมันอยู่บนตึกนี่เหรอ โอ้โหตรงนี้อีกแล้วมันลำบากนะตรงเนี้ย เข้าใจไหม อุ้ย ไม่ไหวกับมันแหละ มานี่มานี่ เล่นแบบนี้ใช่ไหม ตรงนี้เลย วิ่งรอบ บันไดเลย มาดูกันจะตายไหมเนี่ย ฮะจะตายไหม ฮะ โอ้ยนี่อึดจริงๆ โอ้โห อีกสักรอบไหม โหวิ่งเร็วมากครับเร็วจนทะลุกำแพงเลย แบบคลิปนี้เดี๋ยว มาดูเดี๋ยวสู้กับฮักจบก็น่าจะจบปิดคลิปด้วยการสู้ฮักเนี่ยแหละอ้าวจบแล้วเหรอ เดี๋ยว ไปหาที่จบดีกว่า นะครับ ก็นะคลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวหรืออาจจะยาวผมไม่ได้ดูเวลาด้วย โอเค อ๋อมาเป็นเทเวอร์ครับตัวนี้ แค่หา ปิดคลิป ตรงไหนสวยๆ เดี๋ยว อันนี้ อุ้ยอะไรวะ ยังหาที่ปิดคลิปสวยๆไม่ได้เลย ดูละ ตรงนี้ละกัน โอเค ก็นะครับก็วันนี้คลิปนี้ก็ มาเล่นชิวๆครับเล่นอะไรก็ได้เล่นหนุกๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปครับผมก็วันนี้มาลงคลิปสักหน่อยไม่ได้ลงคลิปมานานก็ไม่รู้จะลงอะไรก็ลงอันนี้ละกัน ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ